สวัสดีครับสมาชิกช่อง SKE นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู ชุดเต็มบนกับชุดเต็มล่างกันนะครับที่มาของชุดเต็มล่างชุดเต็มบน แอดก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ทุกสูตรอ่ะมันมีที่มานะครับ ที่แอด เอามาวินใส่กันนะครับก็ให้สมาชิกก็พิจารณานะครับ แอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าแอดก็จับ เพื่อ ตามความน่าจะเป็นเลยฮะ แอดก็ทำ เหมือนทุกครั้งนะฮะตอนนี้ก็ ให้เป็นหน้าที่ของสูตรแล้วกันเลยครับ เพราะว่าจะเข้าไม่เข้า มันก็อยู่ที่คนเลือกก็เข้าใจว่ามันก็ต้องอยู่ที่สูตรด้วยนะฮะ และอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เล่นหวยก็มีสตินะครับ อย่าให้ทำอย่าทำให้คน อื่นเดือดร้อนนะครับ อย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนคิดถึงคนข้างหลังบ้างนะครับ เล่นต้องมีสตินะครับ เรามาดูคำเตือนกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูล คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลแรกนะฮะ ชุดเต็มบนนะครับชุดเต็มบน ชุดเต็มบนวันที่16เดือน2 66นะครับ01มาตัวนะครับ หลัก10 876นะฮะมาตัวหนึ่ง แล้วก็เอามาวินกันนะฮะเอสก็เอามาวินจับวินกัน ถ้าไม่มีสูตรใด หลุดนะฮะ สองตัวท้ายบนนะฮะ01นี่รู้สึกว่าจะชนหลายสูตรนะฮะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะฮะจะมีสูตรใดบ้างและสูตรที่ยังไม่ได้ลงนะฮะ01นะฮะ เดี๋ยว รอ run up อีกทีนะฮะ รอ run up อีกทีนะครับ จะได้08นะฮะ07 06 18 17 16นะฮะ อันนี้ ดูกันนะฮะที่มาของสูตร10หน่วยบนเจ๊พรนี่ฮะแอดก็ทำคลิปลงไปนะฮะได้1กับ0นะฮะ ทุกสูตรแอดทำคลิปลงไปแล้วนะครับไปไล่ดูเองที่ทางเดินของสูตรนะครับ สูตรเจ๊พรก็ได้1กับ0นะครับ แอดเอาสูตรที่ชนกันนะฮะ มาลงให้ดูเจ๊แขกนะฮะ10หน่วยนี่เป็น10หน่วยบนนะฮะ10หน่วยบนนะฮะได้เลข01นะฮะ16เดือน2 66เนี่ย สูตรนี่มันชนกันเยอะมากเลยครับ01อ่ะแล้วสูตรที่ยังไม่ได้ลงก็มีนะฮะแอดไม่ได้ลงฮะถ้าเกิดลงเยอะกว่านี้อ่ะสมาชิกจะงงนะฮะ มีเจ๊แขกเจ๊พรเจ๊แขกวิ่งบนชนะชัยนะใครรู้ว่าสูตรนี้เดินสุดยอดนะครับเดินมาหลายงวดเลยนะฮะ ยังไม่หลุดเลยนะ4-5 งวดเลยนะฮะงวดนี้ก็ได้01อีกนะ รู้สึกว่า01นี่ชนกันเยอะนะฮะ10บนโกแก่นะฮะนี่แอดลงใหม่สูตรนี้ก็901นะฮะชนที่01อีก10บนโกแก่ไปดูไล่ดูตามคลิปแอดนะฮะที่ลงให้แอดลง ทางเดินของสูตรไปให้แล้ว อันนี้10บนสมหวังนะฮะสมหวังกับ10บนโกแก่นี่901นะฮะกับ012นะฮะชนที่01อีกฮะ ชนกันเยอะมากนะฮะ ชนกันเยอะมากฮะงวดนี้ใครจะวิ่งวิ่ง0กับ1เลยฮะ ตั้งลำที่10หน่วยเลยนะฮะแอดก็ตั้งลำไว้10หน่วยนะฮะแอดใส่หลัก10ไว้เพราะว่า012มันชอบมาหลัก10ครับสูตรนี้ มันชนกัน110หน่วยด้วยนะครับ110หน่วยใครจำได้ สูตรนี้ชอบมาหลัก10นะฮะ ตอนแรกแอดก็ไม่ได้ลงให้นะฮะแอดก็มาดูทีหลังอ้าวเขาเดินดีมากเลยชอบมาหลัก10ด้วย เนี่ยแอดก็เลยวาง0กับ1หลัก10นะฮะ เนี่ยสมหวังนะฮะ นี่ ที่มาของชุดเต็มนะฮะ876เยาวรุ่นนะฮะแอดเอา1กับ0นะฮะ มาวินกับ876นะฮะสูตรนี้ก็เดินดีนะฮะเดินมา2งวดเลยนะฮะ งวดที่แล้วก็210นะฮะ งวดนี้ได้876นะฮะ ก็จะได้ชุดเต็มบนนะฮะ งวดนี้ใครจะวิ่งก็วิ่ง0กับ1นะฮะวิ่ง0กับ1ครับสายวิ่ง เดี๋ยวรันอัพน่าจะชนกันด้วยนะฮะน่าจะชน01นะฮะแอด แอดแนะนำให้วิ่งคู่นะฮะเราลงทุน3 บาทได้กำไร เราลงทุน2 บาทได้3 บาทสมมุตินะฮะ ก็ไม่ขาดทุนนะฮะก็เล่นก็มีสตินะครับ ก็ ไม่สนับสนุน การพนันนะฮะ สนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ โอเคนะครับ ชุดเต็มบน แคปเอานะครับ ต่อไปจะเป็นชุดเต็มล่างนะฮะ ลันล่างนะครับ ดูได้วิ่ง5 กับ 6นะฮะงวดที่แล้ว3 กับ 2นะฮะแอดไม่ได้เอาลงให้ดู ได้เลข5 กับ 6มาตัวหนึ่งนะฮะ ชอบอันไหน ชอบอันไหนก็ตัดเอานะครับ อันนี้ เด่นล่างกรณีแอดก็ลงให้หมดเลยนะสูตรทุกสูตรแอดลงทำคลิปมาให้หมดนะฮะทางเดินของสูตร งวดที่แล้ว923งวดที่แล้ว128นะครับ งวดที่แล้ว128สูตรนี้3 กับ 2นะฮะ สองสูตรนี้ตอนแรกแอดจะจับนะฮะงวดที่แล้วมันชนกันนะฮะชนกันที่2ครับออก92ครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ได้3 2 2 กับ 3นะครับ วิ่ง สูตรนี้ได้128นะงวดที่แล้วงวดนี้ได้923เลขไม่ชนนะฮะ เลขไม่ชนเราก็จับวินเลยนะฮะนี่ได้ชุดล่างเต็มนะฮะชุดเต็มล่าง เห็นไหม5 กับ 6 9 3 2แล้วก็จะได้6หางนะครับได้59 53 52 69 63 62นะครับ วันที่16เดือน2 66นะฮะ แคปเอานะครับ แอดลงไปในเฟซนะฮะรู้สึกว่าจะมีหลายห้องเอาไปลงนะฮะ ก็อยากให้ถูกไว้กันนะครับแล้วแอดก็ ชุดนี้นะฮะแอดก็เอาแต้มแอดนะฮะแต้มล่างนะฮะแต้มล่างก็เดินดีนะฮะ014 567บางคนยังไม่รู้นะฮะว่าแต้มใช้ยังไงยังนับแต้มไม่เป็นเลยฮะ บางคนคอมเมนต์ในเฟซนะ ก็เดี๋ยวเรามาศึกษาอีกทีเดี๋ยว วันหลังก็อาจจะลงคลิปสอนแต้มนะฮะสอนดูแต้มนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับ ที่แอดตัดไปนี่อันนี้แต้ม4นะ59แต้ม4นะฮะมีแต้ม4นะครับ53ไม่มีนะฮะไม่มีแต้ม8 คือแต้มนะฮะ เราก็จะเอาสองตัวเนี่ยมาบวกกัน สมมติได้เลข 53 เรามาดูซิว่า 53 ในแต้มนี้ไหม มีแต้ม 8 ไหม ไม่มี แสดงว่าไม่ได้แต้มนะฮะ 59 นี่ 4 กับ 9 นะฮะ บวกกันได้ 5 5 กับ 9 บวกกันได้ 4 ใช่ไหมฮะ ได้ 14 14 ก็คือเอาหลักหน่วยครับ ได้แต้ม 4 ใช่ไหมฮะ ได้แต้ม 4 เราก็มาดูนี่ 0 1 4 5 6 7 มันก็มีแต้ม 4 เข้าใจไหมครับ น่าจะเข้าใจนะฮะ บางคนคอมเมนต์ถามแอดมาก็ไม่รู้จะสอนยังไง ก็บอกในนี้แล้วกันนะฮะ นี่ 52 นี่ก็บวกกันก็ได้ 7 นะฮะ เราก็มาดูในแต้มเราว่ามีไหม ถ้าแต้มเดินดี สูตรเดินดีก็มีสิทธิ์ถูกหวยนะ แต่ต้องซื้อกลับด้วยนะ หวยนะ เล่นกลับด้วย 0 1 4 5 6 7 นะครับ นี่ 7 นะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไปกลับเลยนะฮะ แต้ม 7 มี 52 69 แต้ม 5 ใช่ไหม แต้ม 5 แต้ม 5 เรามีแต้ม 5 ด้วยเห็นไหมฮะ เราก็ขีดเส้นไป 63 เป็นแต้ม 9 ใช่ไหมครับ แต้ม 9 มีไหม ไม่มี ไม่มีเราก็ไม่ขีด 62 แต้ม 8 แต้ม 8 มีไหม ก็ไม่มีนะฮะ แต้ม 8 ที่เหลือก็อยู่แค่นี้นะฮะ ถ้าสูตรสองสูตรนี้ไม่หลุดนะฮะ ถ้าสูตรสองสูตรนี้ไม่หลุด ก็มีลุ้นนะฮะงวดนี้ แคปเอานะครับ เข้าใจนะ คร่าวๆ แอดก็อธิบายคร่าวๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ คนที่ไม่เป็นแต้มนะฮะ ก็คอมเมนต์ถามแอดมาในเฟซนะฮะ แอดก็ไม่รู้จะสอนยังไง มาสอนในคลิปนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อๆ ไปนะฮะ สามตัวอะไรแบบนี้แล้วตัววิ่งนะฮะ เดี๋ยวแอดจะลงให้นะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะลงให้ ก่อนออกน่าจะ 2 วันนะฮะ ตอนนี้ก็แอดก็ขอพักผ่อนเลย แอดป่วยด้วยนะครับ แอดป่วยด้วยแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง พูดแล้วก็เหนื่อยนะฮะ ฟังเสียงก็จะรู้นะฮะ ขอให้อุดหนุน ช่วยแอดด้วยนะฮะ ให้กำลังใจแอดนะฮะ แอดก็ป่วยนะ แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง โอเคครับ ขอให้รวยนะครับ ขอให้เลขเข้าเลขปังนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ